สบคแจงผู้ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้ามีความผิด วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ รองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ได้กล่าวถึงกรณีบุหรี่ไฟฟ้า การสูบ ครอบครอง ไม่ได้นำเข้า ผลิต ขาย ผิดกฎหมาย หรือไม่ โดยได้ชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับในประเด็นดังกล่าว เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องดังนี้ ข้อหนึ่งนะครับ ผู้ใดที่ขายหรือให้บริการ มีความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค มีโทษจำคุกนะครับไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อที่สองนะครับ กรณีผู้นำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า มีความผิดตามประกาศกระทรวงพาณิชย์ เรื่องสินค้าที่ห้ามนำเข้าในราชอาณาจักร มีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือปรับเป็นเงินนะครับ ห้า เท่าของสินค้า หรือทั้งจำทั้งปรับ รวมทั้งสิ่งที่บรรจุและพาหะใดๆ ที่ใช้ในการบรรจุสินค้าบุหรี่ไฟฟ้านั้นด้วย ข้อสามนะครับ บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าห้ามนำเข้ามาในประเทศ ดังนั้นผู้ครอบครองหรือรับฝากมีฐานความผิด ช่วยซ่อนเร้น ช่วยจำหน่าย ซื้อ รับจำนำ หรือรับไว้โดยประการใด ซึ่งยังไม่ได้เข้าผ่านพิธีการตรวจสอบของกรมศุลกากรโดยถูกต้องนะครับ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับเป็นเงิน สี่ เท่าของราคาสินค้า หรือทั้งจำทั้งปรับ